สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาทำอะไร
มาตีปลาชะโดที่ภาษีลูกปลามันเยอะ
เออเดี๋ยวมาจัดการลูกปลาหน่อย
ลูกปลามันเยอะ
ลูกปลามันเยอะเยอะจริงๆลูกปลา ลูกปลาคางดำอะนะ เดี๋ยวรอชมผลงานกัน นี่เรือไต่น็อตนะเช่าได้นะติดต่อได้นะ รู้เรื่อง
ทำไมหมุนนี้อ่ะ ใหญ่จัด ใหญ่จัด เอออยู่อยู่อยู่ เอาออกมาเอาออกมา เอาออกมา
แรงดีจัด
ตัวไม่ใหญ่แต่แรงดีเว้ย ตัวไม่ใหญ่มาแต่แรงดี
สามโล
ตัวไม่ใหญ่แต่แรงดี เอาฝั่งไหน
โอ้ยตกใจเลย
เอา เอ้ย หลุดพอดีขาด
ขาดเลย
ขาดพอดี
ระเบิด
นี่ขาดพอดีตัวเป็นอยู่นี่ขาดครับมา
เก็บระเบิด เยี่ย มันมุ้ยใส่ผมตรงเนี้ย ทีนึงนะทีไอทีสองนะทีแรกผมไปโดนตรงโน้นต้มหนึ่ง เจ็บปะวะนะ ติดพอทีเลยครับ อะไรนะพี่ ทำไม
รอบเจ็บตรงกัน
ได้เหรอ ไอ้ตรงเนี้ยต้ม โอ้ใหญ่นี่อ่ะตัวเล็ก โอ้ใหญ่นี่อ่ะตัวเล็กเหรอตัวเล็กตัวเล็กเหรอ ตัวเล็กเหรอ เมื่อก่อนเคยรักมากเท่าไรเอ็งยังคงรักมากเท่านั้น หมด
มองใครไม่ออกดิเยี่ยมไม่มี
โอ้ยรถใหญ่ว่ะเฮีย
ไม่ออก
ไม่ออกแล้วมันพัน
ออกวะ
ไม่ออกแล้วพันเดี๋ยวขาด
ปิดปิดมอเตอร์ไซค์ดิ
เอ้าใครเปิดไว้อะ
เข้าต่อเมื่อกี้
ดันไป
มาดิเปิดมอเตอร์ไซค์เข้าไปดิ
อยู่ปะเนี่ยโอ้โหอยู่เดี๋ยวขาดโอ้โหใหญ่ด้วยเฮีย น้องเสยต่อ ปลาอยู่นี่ นึงนึงเอ้ย
แมนนวลเฉย
ไอสัตว์เอ้ยไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยน็อต มือจะขาดแล้ว เตรียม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  มือเล่นซะแล้ว
แมนนวลเฉย
นั่นนวล
ไปนู่นแล้ว ทางนี้
อุ้ยหลุดไอสัตว์เอ้ย
เอ้า เฮีย
สามบวกสี่แน่นอน
สี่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 ห้า สี่ห้า
ไหนบอกตัวเล็กอะ
ไอ้เฮีย
ผมบอกแล้วตัวใหญ่
เป็นไงครับไต่ เป็นไงพอได้ไหม
โดนอยู่
กี่ชั่วโมงเราลงไป
สองสามชั่วโมงสองชั่วโมงมั้ง
สองชั่วโมงได้
สองชั่วโมงพอมีคลิป
หมานอยู่นะหมานอยู่นะ
พอเดี๋ยวพอมีคลิปให้เล่น
อืม เกือบเทพแล้วนะ
เกือบเกือบ
นี่ถ้าเต็มวันเป็นไง
โอ้โหหมดคลอง
<laughs>
ตรงนี้บอกบอกเลยว่าหมดคลอง
เก่าด้วยครับเหยื่ออะไรครับที่ใช้
มาคลอครับตีแล้วก็รอไปเถอะ
หนึ่ง นะครับแล้วก็มีสับแหลกนะที่ใช้นะ
ใช่ครับ โอ้ยเก็บของ
เอาเรื่อง ดมจะดมมองเอา ได้ตัวไหม